สวัสดีครับ เราจะไปรู้จักกับการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ หรือ Regression Analysis โดยในคลิปนี้จะเป็นเนื้อหาของ Multiple Linear Regression เป้าหมายของเราคือการหาโมเดลหรือสมการ เพื่อประมาณค่าบางอย่างจากตัวแปรที่มี โดยที่ตัวแปรที่เป็น Input นั้นอาจจะมีมากกว่า 1 ตัวแปร จึงเรียกว่า Multiple ความสัมพันธ์ที่จะหาได้เป็นแบบ Linear หรือเส้นตรง แต่วิธีการนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์เพื่อหาสมการเชิงเส้นแบบอื่น เช่น quadratic หรือเส้นโค้งได้เช่นกัน โจทย์ในครั้งนี้คือเราต้องการประมาณราคาค่าเช่าของที่พัก โดยมีตัวแปรคือจำนวนห้องนอนและระยะทางถึงสถานีรถไฟฟ้าในหน่วยเป็นเมตร ในที่นี้ตัวแปรราคาหรือ price เรียกว่า dependent variable หรือตัวแปรตาม ขณะที่ตัวแปรที่ใช้ประมาณราคาซึ่งก็คือ best rooms และ distance เรียกว่า independent variable ที่ทำหน้าที่เป็น predictor หรือตัวทำนาย และนี่คือผลลัพธ์ที่เราได้ออกมา ค่า significance ต่ำกว่า 0.01 เราพบความสัมพันธ์ที่มีนัยสำคัญระหว่าง predictor ทั้งหมดกับ dependent variable เมื่อไปดูแบบแยกย่อยทีละตัวแปร ทั้งคู่ก็น้อยกว่า 0.01 ดังนั้นตัวแปรทั้งสองจึงมีความสัมพันธ์กับราคา คอลัมน์ B ที่คุณเห็นอยู่นี้ บางครั้งก็เรียกว่าเบต้าซึ่งสามารถนำมาใช้เขียนสมการเส้นตรงได้ โดยค่าแรกคือค่าคงที่หรือ constant ส่วนค่าในบรรทัดต่อๆมาคือ slope เรียกว่า regression coefficient หรือสัมประสิทธิ์การถดถอยของแต่ละตัวแปร ซึ่งนำไปใส่ในสมการได้ดังนี้ สมการหรือโมเดลราคานี้ได้บอกเราว่า ราคาที่พักจะเริ่มต้นที่ประมาณ 39,000 โดยไม่มีห้องนอน และสมมุติว่ามันตั้งอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า ทุกๆห้องนอน 1 ห้องที่เพิ่มขึ้น ราคาจะสูงขึ้นประมาณ 2,700 ต่อห้อง แต่หากเราเลือกพักห่างออกไปจากสถานี ทุกๆเมตรที่ห่างออกไป ราคาจะลดลงประมาณ 1.52 ดังนั้นสมมุติว่าเราต้องการประมาณราคาที่พักที่มี 2 ห้องนอนและอยู่ห่างออกไป 10 กิโลเมตร ราคาที่ประมาณได้ก็คือ 29,000 ถ้าดูเผินๆแล้วผลลัพธ์เหมือนจะดีใช่ไหมครับ เพราะเราพบความสัมพันธ์ที่มีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตาม มันยังมีผลอีกอย่างหนึ่งที่เราควรสนใจ นั่นก็คือค่าของ correlation เมื่อเทียบกับ correlation analysis ซึ่งคุณอาจจะเห็นในคลิปก่อนหน้านี้ สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือ correlation analysis เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง 2 ตัวแปร ซึ่งก็คือ simple linear แต่ตอนนี้เราอยู่กับ multiple linear ที่มีตัวแปรหลายตัวแปร การตีความหมายของ r ในภาษาพูดจะทำได้ยาก ดังนั้นเราจะมาดูที่ r square แทน โดยค่านี้เรียกว่า coefficient of determination ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับความแปรปรวนหรือ variance เราจะดูที่ adjusted R square ซึ่งเป็น R square ที่ได้ถูกปรับค่าแล้วโดยอิงตามจำนวน predictor ที่มี ตัวเลขนี้บอกเราว่า ตัวแปรทั้งสองสามารถอธิบายความแปรปรวนของราคาได้เพียงแค่ 6.4%และถ้าดูที่ standard error เราจะเห็น error อยู่เกือบ 30,000 ความหมายคือแบบนี้ครับ ตัวแปร 2 ตัวที่เรามี ใช้คาดคะเนราคาได้คร่าวๆ เราสามารถแยกความแตกต่างระหว่างที่พักที่มีราคาต่างกันมากได้ เช่น ที่พักที่มีราคาไม่กี่หมื่น กับที่พักที่มีราคาหลักแสน อย่างไรก็ตามสำหรับที่พักที่มีลักษณะคล้ายๆกัน คือมีจำนวนห้องเท่ากัน ระยะทางเท่ากัน ราคาก็อาจจะยังต่างกันเป็นหลักหมื่น ถ้าเราประมาณราคา 30,000 มันอาจจะกลายเป็น 40,000 หรือ 50,000 ก็ได้ จากความแปรปรวนที่เรายังไม่สามารถอธิบายได้ด้วย 2 ตัวแปรที่มีนี้ เมื่อดู scatter plot เราจะพบปัญหา ทั้งฝั่งซ้ายแสดงความสัมพันธ์ระหว่างราคาและจำนวนห้องนอน เราพบข้อมูลห้องพักที่มีจำนวนห้องนอนหลักร้อย นี่คือ outlier และอาจเป็นข้อมูลที่ผิดพลาด ในทำนองเดียวกันทางฝั่งขวา เราเจอที่พักตัวหนึ่งที่ไกลสถานีกว่าที่พักอื่นมากๆ ซึ่งก็เป็น outlier การมีข้อมูลลักษณะนี้จะส่งผลเสียต่อโมเดล ดังนั้นเราจะลอง filter Data โดยเอาเฉพาะข้อมูลที่พักที่มีห้องนอนไม่เกิน 10 ห้อง และอยู่ไกลสถานีไม่เกิน 100 กิโลเมตร นี่คือ scatter plot หลังจากนำข้อมูลที่เป็น outlier ออกไป เริ่มจากกราฟทางฝั่งซ้ายนะครับ จะเห็นว่าที่พักที่ไม่มีห้องนอน หรือมีไม่เกิน 2 มีราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นถึง40,000 ในขณะที่ที่พักที่มี 10 ห้องนอน มีราคาที่เป็นไปได้ตั้งแต่หมื่นจนถึงแสนกว่า จึงเห็นได้ว่า linear อธิบายความสัมพันธ์ได้ แม้ช่วงของราคาจะยังแกว่งอยู่มากก็ตาม ส่วนกราฟทางฝั่งขวาจะเห็นว่าการกระจายตัวค่อนข้างสเปะสปะ หากนำเส้นดำนี้ออกไป เราอาจจะมองทิศทางไม่ออกเลยก็ได้ ทีนี้หลังจากฟิลเตอร์ข้อมูลไปแล้ว เราจะลองรัน Regression Analysis ดูอีกรอบ นี่คือโมเดลใหม่ที่เราได้ในครั้งนี้ จะเห็นว่าราคาที่ประเมินได้ยังใกล้เคียงเดิม แต่ถ้าไปมองค่า significant ครั้งนี้จะเห็นว่า distance ไม่ผ่านค่าจุด05 จากโมเดล summary เราพบว่ามันอธิบายความแปรปรวนได้ดีขึ้นโดยมาอยู่ที่ 10.3 อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเราทราบว่าตัวแปร distance ไม่สัมพันธ์กับราคาอีกต่อไป เราจะลอง run regression analysis อีกรอบ โดยตัดตัวแปร distance ทิ้ง เราได้ผลดังนี้ จะเห็นว่าเราประมาณราคาได้ใกล้เคียงเดิมจากสมการใหม่ และยังอธิบายความแปรปรวนได้ใกล้เคียงเดิมที่ 10.3%โมเดลนี้จะถือว่าดีกว่า เพราะมันมีความซับซ้อนหรือก็คือตัวแปรที่ไม่จำเป็นน้อยกว่า นี่จึงเป็นโมเดลที่ดีที่สุดที่เราได้มาในตอนนี้ เนื้อหาในคลิปก็จบลงเท่านี้นะครับ ใน part ต่อไปเราจะยังวิเคราะห์ข้อมูลด้วย Multiple Regression Analysis แต่จะมีตัวแปรที่เดิมทีไม่ใช่ข้อมูลตัวเลขเพิ่มเข้ามา ขอบคุณครับ